สวัสดีครับผ,ผมดำมซี่แล้วครับบัตบุญเนี่ยเข็ดไหมล่ะ

แก่เทียมเมื่อกี้ใส่ถูกไหอันนี้บ้าวีเลยไหเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ก็แทีตัดออกกันเห็นไหมกับเล็กมากต่อคนต้องใช้เวลาอีกเห็ดตำตำไม่ได้คุค่อยตำตำติดดินน่ะรอกระบะไม่ถึงอันนี้ต้องปาดตัวนี้อ๋ออันนี้เลยนั่ต้องปาดตัวนี้หยับลงแล้วพร้อมเห็ดเห็ดนั่นเรียกว่าลอกลอกขุญแจ เฮ็ดหูงีล็อกกุญแจเลยเฮ็ดังไก็เฮ็ดีเทกะเปิดไขกุญแจเอกเฮ็ดได้เฮ็ดังไก็ไลเอะเนาะเฮี่กาเนี่ยมันงายที่สเนี่ยยติดดเยไแกไม่ย้อ้กะเท็บนี่มเ่มแล้วเป็นนมแกอะ เ็ไเอสือเล็ไนี่มาหมเม่เเอเมนึ่งสองสามเด็กเออนั้งสันละล็บานงดาขงรถนั่งทับไปดโดลุ่มยูวัตสึถิงเื่องัหมันงัดขึ้นมาหดเร้าบัทเลยแบบทีแจะเห็นไม่ยังเดียวต้องซื้อไหมหรอเ่าเน่เออ เราม่เขา,เาก็ม่ให้ผันรวยจะว่ากันแล้วซื้อม่ได้แล้วตาท่างนีตาทำแสนเจ็บแสนเจ็บไปยมันเอาไก้อนรรวยนี่ีิอเอาใส่กับบ้านกันนะงานรวยยังมีแค่รอยอย่างงีนอย่านงแอนออกรถต้องขับไปเอา่นเปิดรับบริจาคเนี่ยรับใบิจคครับรับใริจาค แต่อย่างคนพูดละ่อยไปซอยต่อจะสรุปมาอแม่เนี่ยนะดีพูดละห่านนะพูดละห่านเป็นบาทาไปคนจะบวานเราจะด้วยเนาะมอไม่หมุจับได้ไมเื่อนั้นตาดอกเห็นเบ้านี่ไหมตดอกก็คนี้เก็บได้เลยตๆ